อะไรคะ เจ้าแบ้น้อย กระโดดขึ้นบ้านเลยนี่แสดงว่าเขาทำที่สูงให้อยู่ใช่ไหมคะ ลูก หน้าสวย หน้าสวยยังตกใจยังตื่นยัง ไม่คุ้นสถานที่นะคะ เขายังไม่คุ้นสถานที่เลย คือเอาผักกระถินมาให้ กินเป็นหรือเปล่าเนี่ย เขาคง หิวนมลูก สงสัยเขาเคย ถือเลี้ยงอยู่หม่องสูงสูง ขึ้นบันได กระโดดขึ้นได้สบายเลยเนี่ย
อยู่กับคนหรือเปล่า ถ้าแม่ก็ออกมา มันจะร้องไหม
เงียบแล้วไม่ร้องแล้ว เฮ้ยดูหน้าสิ หน้าสวยจังเลย หน้าสวยจังเลย หน้าสวยจังเลยค่ะ เคี้ยวอะไรลูกเคี้ยวเอื้อง เคี้ยวอะไรคะ มีเขาแล้วนะนี่ตัวเล็กๆมีเขาขึ้นแล้วนี่เห็นไหมคะนี่มีตุ่มเขาขึ้นแล้ว ชนด้วย เอามาแรกๆหมาวิ่งเข้าไปดม เขาก็ชนเลย เหมือนวัวทุกอย่างเลยหน้าตาก็เหมือนวัวด้วย น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยลูก ไหนคะ เป็นไรนะลูกนะ เป็นไรนะไม่ร้องนะคะ ไม่ร้องนะ นะ มาอยู่ตรงนี้เป็นที่รักของทุกคนนะคะ น่ารักจังเลยตาสวยเนาะ อ๋อตาสวยจังเหมือนตาคนเลย อย่าเกาคางให้ มีเขาขึ้นแล้ว มีเขาขึ้นนี่เจ้าอายุเท่าไหร่เนี่ย ยายไม่เคยเลี้ยง ไม่เคยเลี้ยงเลย ไหนดูฟันมีฟันไหมลูก มีฟันไหมคะ อ้าวมันไม่มีฟัน มีฟันไหมลูก โอ้โห น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยหันมาสิ หันมาลูกไม่ต้องร้อง ยายอยู่ด้วยอยู่ หันมาค่ะ <laughs> ไม่ต้องร้อง